สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางช่องจุ๊บหัวจุก Chanal นะคะ ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ที่หายไปนานเพราะว่าต้องย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ โคราชนะคะมาด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพิ่งย้ายมาได้ประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ พอดีวันเนี้ย ไปเดินที่เดอะมอลล์นะคะเดอะมอลล์โคราชเนาะไปเจอนี่ค่ะ ลูกไหนนะคะ อันนี้เป็นลูกไหนบนดอยนะคะ ลูกไหนเชียงใหม่นะคะ เป็นลูกไหนที่แบบว่า กำลังฮิตนะคะ ตอนนี้กำลังฮิตเนาะในทางโลกโซเชียลช่องหนึ่งเนาะบอกว่าต้องได้กินนะคะเนี่ยพอดีไปเดินที่เดอะมอลล์ก็เลยได้มานะคะนี่เป็น ลูกไหนจากดอยหลวงนะคะ ที่เขาเขียนติดไว้เนาะลูกไหนดอยหลวง ผลจะไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ผลเล็กๆค่ะเนี่ย ลูกไหนนะคะ เนื้อข้างในนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เปลือกด้านนอกก็จะเหมือนคล้ายๆเปลือกพุทรานะคะเนี่ย ด้านในเดี๋ยวดูนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวานนิดๆ ฉ่ำน้ำ เนื้อด้านนอกคล้ายพุทรานะคะ กัดลงไปแล้วก็จะแบบเนื้อจะแบบว่า กรอบฉ่ำน้ำนะคะ ก็ได้พริกเกลือมาด้วยนี่ พริกเกลือ <laughs> มีคนแอบชิมไปแล้วด้วยล่ะค่ะ แต่ว่าเราเพิ่งทำคลิปเนาะ คิดถึงนะคะ ทุกคน คิดถึงทุกๆคนเลยนะคะ แค่ไม่มีเวลาได้ทำช่องเอง เพราะว่า ช่วงนั้นก็คือเอาเวลาแบบ ไปเตรียมเพื่อตัวเองนะคะ ไปเตรียมตัวเพื่อตัวเองที่จะ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะเนาะ งานที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งอะเราก็ต้องมีนะคะสำหรับอะไรที่เรารักอะเราก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้ทำช่องแบบเต็มที่นะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามาดูช่องเลยนะคะ เพิ่งมาดูวันเนี้ย แล้วนอกจากจะย้ายที่ทำงานใหม่แล้วอะก็ยังติดโควิดด้วยนะคะ <laughs> เล็กแข็งๆ กินกับพริกเกลือ เข้ากันดีค่ะ หายอยาก วันนี้ก็10 วันพอดีนะคะ ที่แบบว่าเชื้อหมดอะไรเงี้ย ก็อ๋อไม่สิ10 กว่าวันแล้วนะคะ ที่เชื้อหมดก็เลยไปเดินห้างได้ ไปที่เดอะมอลล์นะคะ หมอบอกว่า ถ้าครบ10 วันแล้วอะ ไม่จำเป็นต้องตรวจ ATK นะคะ เราก็สามารถไปใช้ชีวิตได้เลย เพราะว่าเชื้อมันตายหมดแล้ว เป็นแบบ เหลืองปนส้มนะคะ ข้างใน ฉ่ำน้ำ ได้ทั้งเปลือก บรรยากาศดีมากๆค่ะ บรรยากาศดีสงบ วันนี้ฝนตกหนักมาก ก็เลยได้ยินเสียงอึ่ง เสียงเขียดร้องค่ะ แมงเม่าเต็มอะค่ะ ไปเดินเดอะมอลล์ก็คิดถึงบ้านบนดอยนะคะ ที่บ้านก็ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่า เห็นเขาเขียนว่าดอยหลวงก็เลย แล้วก็อยากกินด้วยล่ะค่ะ ลูกนี้จะหวานนะคะ เพราะว่านี่ฉ่ำน้ำมาก ลูกนี้จะหวาน เพราะว่าสุกแล้ว นิ่ม นิ่มฉ่ำน้ำ หวาน ถ้าเขาสุกแล้วเหอะ <coughs> สำลักพริกเกลือ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่กดติดตามกด Subscribe ถึงแม้ว่าจะไม่มีคลิปลงก็ยังแบบไม่หนีไปไหนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดต่อไปเนี้ย มีอะไรที่ลงตัวแล้วเข้าที่เข้าทางมากกว่านี้นะคะ ก็จะทำคลิปให้ดูบ่อยๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ แล้วลูกนิ่มๆแบบสีม่วงเข้มเลยค่ะเนี่ย <coughs> ขออภัยค่ะ อันนี้ลูก นี่เนื้อก็จะกรอบๆหน่อยนะคะ ส่วนนี้เนื้อจะนิ่ม เนื้อจะนิ่มฉ่ำน้ำมีรสชาติหวาน แต่อันไหนที่แบบ ผิวยังไม่สุกดีค่ะ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันจะมีอยู่3สีนะคะ นี่ ลองสังเกตดูนะคะ นี่นะคะ 3สี <laughs> ไม่ถนัด นี่ค่ะ 3สีเนาะ อันเนี้ยแข็งนะคะ แข็งกรอบนะคะ เนี่ยกรอบ เปรี้ยวอมหวานเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนจะออกนุ่มหน่อย อันนี้ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบสุกเลยนะคะ สุกนิ่มเลย หวาน อร่อย ฉ่ำน้ำ ชุ่มคอ ชุ่มปาก กินเข้าไปแล้วแบบ ตื่นเลยนะคะ ได้กับพริกเกลือนิดหน่อยนะ ลูกสุก หอมค่ะ ลูกสุกเนี่ย หวาน นี่ค่ะ ลูกดำๆนะ ลูกดำจะหอมหวานนะคะ ลูกสุก ลูกใหญ่กว่านี้ก็มีค่ะอย่างนี้เลือกลูกเล็กๆมา หาลูกสุกๆก่อน อร่อย ลูกสุก <laughs> หอมๆนะคะ เนื้อออกส้มๆ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวก็จิ้มเกลือนะคะ นี่ไม่ใช่สับปะรดแต่มันคือลูกไหนนะคะ ลูกไหนในไทยจากดอยหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ได้ทำคลิปนานค่ะนี่ก็หลงหลงลืมๆนะ <laughs> ตื่นเต้นนะคะ แต่ก็ยังอยู่นะคะ กลับมาดูช่องตัวเอง โอ้ย เราก็ยังมีช่องนะเนี่ย ก็คือแบบว่า หันมาสนใจเขาหน่อย มาอัปเดตนิดนึงอะไรเงี้ย เราก็ยังสบายดีนะคะ เรายังสบายดี เพียงแค่ว่าย้ายที่ทำงานใหม่ ย้ายจังหวัดอยู่ ตอนแรกเราอยู่จังหวัดตากเนาะ แต่ตอนนี้เราย้ายมาอยู่โคราชแล้วนะคะ เพื่อความมั่นคงในชีวิตนะคะ ต้องมาเริ่มต้นใหม่อะไรหลาย ๆ อย่างก็มาอยู่นี่ได้ 5 เดือนแล้วค่ะ 5 เดือน มาทำงานที่นี่ได้ 5 เดือนแล้วนะคะ ก็ยังปรับตัวไม่ได้ค่ะ แต่เราก็ต้องอยู่ชีวิตคนเราเนาะ ก็ต้องอยู่แล้วก็ต้องสู้ๆกันไปนะคะทำให้เต็มที่ หน้าที่เราเราได้เลือกมาแล้ว เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็จะหมั่น มาทำคลิป อย่างสม่ำเสมอนะคะ จะหันมาใช้เวลาว่างที่เราแบบมีอยู่มาทำคลิปเนาะ ฝากกดติดตามทางช่องจุ๊บหัวจุก Chanal ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ ขอบคุณทั้งสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่านะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาดูเรานะคะ เป็นช่องเล็กๆนะคะ ช่องเล็กๆน่ารักน่ารักไม่ค่อยได้มีอะไรมากมายนะคะ เป็นวิถีชีวิตแบบว่าเอ้ยนี่มันน่าตื่นเต้นดีอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาดูกันนะคะนี่ ต่อค่ะ โอเคค่ะ แวะมาทักทายให้พอหอมปากหอมคอเนาะพอดีว่าแมลงมันเยอะมากค่ะ เรามาอยู่แบบ ที่ที่มีแมลงเยอะ ก็เปรี้ยวมาก <laughs> นะคะหากินกันได้นะคะ ตามตลาดทั่วๆไปนะคะ ลูกไหน อร่อยค่ะ ตามตลาดมีมากมายค่ะ พอดีก็นั่นแหละค่ะ ลองไปหาชิมหาดูกันนะคะ กินเพื่อครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าเอ้ยนี่มันคือลูกอะไรอะไรเงี้ย คนที่ชอบก็จะบอกว่าอร่อย คนที่ไม่ชอบก็จะอีกรสชาติหนึ่งนะคะไงก็ ลองหากินหาชิมดู ฝากช่องจุ๊บหัวจุก Chanal ไว้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กด รักอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่อย่าหนีไปไหนนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย